ค่ะ ตอนนี้นะคะแถวที่สิบแปดนะคะ เรามาถึงดอกสุดท้ายของแถวที่สิบแปดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราเริ่มต้นควักธรรมดาไปสองหลักนะคะ ตรงนี้ แล้วช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายนะคะ ก็พอเรา ทำดอกนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่นะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดมานะคะ ได้สองช่องแบบนี้ หนึ่ง สองนะคะ ช่องนี้ก็เลยจะเป็นช่องที่เราทำดอกนะคะเราก็จะพอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายช่องนี้ ทั้งหมดห้าหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ห้าหลักนะคะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ หลักที่เราควักธรรมดาไว้ที่ช่องแรกช่องนี้นะคะ คือเชื่อมต่อแถว เชื่อมต่อแถวที่สิบแปดนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อแถวที่สิบแปดที่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็จะมีโซ่สี่สองช่อง ด้านนี้ก็มีโซ่สี่ช่องสองช่องนะคะ ที่จะ เอ่อเว้นช่วงดอกไว้นะคะ เหมือนกัน ต่อไปค่ะ เป็นแถวที่สิบเก้านะคะ เราจะเริ่มต้นแถวที่สิบเก้าตรงนี้เลยนะคะ ควักธรรมดาที่ช่อง ช่องถัดไปเลยนะคะ ช่องนี้ สองหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สองค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ ก่อน ก่อน ก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ ก่อนหลักที่หนึ่งคือช่องนี้ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป ช่องถัดไปคือช่องระหว่างหลักที่สองกับหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองค่ะ ช่องนี้ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปนะคะ ช่องถัดไปก็จะเป็นระหว่างหลักที่สองกับหลักที่สามค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่อันนี้ก็คือหลักสุดท้ายคือหลักที่ห้านะคะ พอหนึ่งคอหลักสุดท้ายของแถวที่ แถวที่สิบเก้านะคะ แถวที่สิบเก้าดอกแรกนะคะ เราจะพอหนึ่งคอที่หลังหลักที่ห้าหลักสุดท้ายของดอกนะคะ หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ แถวที่สิบแปดเราถักพอหนึ่งคอไว้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้า ห้าหลักนะคะ พอแถวที่สิบเก้านะคะ จะมีเราจะได้พอหนึ่งคอทั้งหมดหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หกหลักนะคะ เริ่มที่ช่องก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาถึงหลังหลักที่ห้าด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มเพิ่มหนึ่งหลักค่ะ เพิ่มจากแถวที่สิบแปดนะคะ จากห้าหลักเป็นหกหลักนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้า โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ ช่องนี้ หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปอยู่ระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป อยู่ระหว่างหลักที่สองกับหลักที่สาม โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปอยู่ระหว่างหลักที่สามกับหลักที่สี่ค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ อยู่ระหว่างหลักที่สี่กับหลักที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องสุดท้ายคือหลังหลักที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ระหว่างหลอกดอกแต่ละดอกนะคะ เราก็จะโซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปคั่นแต่ละดอกไว้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่สิบเก้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สิบเก้า แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่สิบเก้าก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ เรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สิบเก้านะคะ ดอกนี้นะคะ อันนี้ดอกแรก อันนี้จะเป็นดอกสุดท้ายนะคะ เราจะพอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ อ๋อไม่ใช่ เราจะโซ่ก่อนนะคะ โซ่หนึ่งก่อนค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องแรกค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลักโซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องสุดท้ายช่องนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเราก็จะควักธรรมดาที่ หลักนี้นะคะหลักที่เราควักธรรมดาไว้นะคะ ตอนช่วงแรกนะคะคือช่องแรกช่องนี้เราควักธรรมดาไว้สองหลักนะคะเราก็จะควักธรรมดาเชื่อมต่อ แถวนะคะแถวที่สิบเก้านะคะตรงนี้ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวที่สิบเก้านะคะจบแถวที่สิบเก้าจะได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบนะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะเราจะควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปสองหลักในช่องเดียวกันค่ะหนึ่ง สองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องแรกช่องนี้นะคะช่องแรกคือช่องก่อนหลักที่หนึ่งนะคะช่องนี้ช่องก่อนหลักที่หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะโซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะโซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไป โซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไป โซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไป หนึ่ง สอง สามโซ่สามนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองเพื่อทำติ่งนะคะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องสุดท้ายนะคะช่องสุดท้ายก็คือช่องหลังจากหลักสุดท้ายนะคะหลักนี้ หลักที่หก นะคะเราจะพอหนึ่งคอที่ช่องนี้หลังหลังหลักที่หก หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่ยี่สิบนะคะ แถวที่ยี่สิบเราจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะ เราได้เจ็ดหลัก ต่อไปนะคะ ดอกถัดไปเราก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ ช่องก่อนหลักที่หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ เราจะพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ ไปทุกช่อง ไปทุกหลักเลยนะคะ ไปทุกช่องเลยนะคะ จนครบดอกนะคะ แล้วก็ดอกถัดไปนะคะ ทุกดอกเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แถวที่ยี่สิบ แถวที่ยี่สิบนะคะ แล้วก็แต่ละดอกนะคะ ก็จะต้องมีเจ็ดหลักนะคะ ถ้าไม่ถึงเจ็ดหลักแถวถัดไปจะทำไม่ได้นะคะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่ยี่สิบ แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบเอ็ดกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับแถวที่ยี่สิบ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะ เราทำมาถึงดอกสุดท้ายนะคะ แล้วก็มาถึงหลักสุดท้ายแล้วด้วยค่ะ เจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกสุดท้าย เจ็ดหลัก เสร็จแล้วนะคะ ทำติ่งแล้วด้วยนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ กับช่องนี้นะคะ คือช่องที่เราควักธรรมดาไว้สองหลักตรงนี้ เราจะเชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบนะคะ เข้าที่ตรงนี้นะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะ เราเชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดเราจะเริ่มต้นที่ เราจะควักธรรมดาที่ หลักที่หนึ่งหลักนี้นะคะ เดี๋ยวเราโซ่หนึ่งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มันหลังนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ควักธรรมดาที่หลักแรกนะคะ หลักนี้หนึ่งหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่สี่โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาที่เราจะข้ามหลักที่สองไป ไปควักธรรมดาที่หลักที่สามนะคะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่สี่ไปนะคะ ไปควักธรรมดาหลักที่ห้าค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่หกไปนะคะ ไปควักธรรมดานะคะ เราจะควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่เจ็ดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดอกแรก เสร็จแล้วโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาจากด้านหลังหลักที่หนึ่งของหลักถัดไปค่ะ ของดอกถัดไปค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาจากด้านหลังนะคะ ข้ามหลักที่สองไปไปควักธรรมดาจากด้านหลังนะคะ หลักที่สามค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่ห้านะคะ ข้ามหลักที่สี่นะคะ ไปไปควักธรรมดานะคะ จากด้านหลังหลักที่ห้าค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่หกไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่เจ็ดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่คือหลักดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบของแถวที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบสองกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถักมาถึง จุดสุดท้ายนะคะของแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้ เราโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดานะคะที่ตามหลักมาเรื่อยๆนะคะ มาจนถึง อันนี้คือช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายเราจะจบที่โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่หลักแรก ช่อง ช่องแรก ช่องแรกคือช่องนี้นะคะ ของแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คือช่องนี้ เราก็จะควักธรรมดาที่ หลักเดียวกันกับที่เราเริ่มต้นนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักแรก หลักนี้เป็นหลักสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ควักธรรมดามาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อนะคะ แถวที่เชื่อมต่อแถวที่ แถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบสองนะคะ แถวที่ยี่สิบสองเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาช่องนี้ค่ะ ช่องแรกช่องนี้ เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดา สองหลักค่ะ อันนี้ อันนี้คือแถวที่ยี่สิบสองนะคะ แถวที่ยี่สิบสองเราจะควักธรรมดาที่ช่องเดียวกันนะคะ สามหลักนะคะ สามหลักตรงนี้ หนึ่ง สอง สามนะคะ สามหลักเสร็จแล้วเราจะโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ห้าแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แถวที่ยี่สิบสองนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่ยี่สิบสอง แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบสามกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็แถวที่ยี่สิบสองนะคะ โซ่ห้านะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแถวเลยนะคะ ก็คือแถวที่ยี่สิบเอ็ดเราโซ่สี่นะคะ แต่ว่าแถวที่ยี่สิบสองเราจะโซ่ห้านะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแถวที่ยี่สิบสองนะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะของที่ยี่สิบของแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะจบแถวที่ยี่สิบสองก่อนนะคะ แล้วก็มาต่อแถวที่ยี่สิบสามกันเลยนะคะ ตรงนี้แถวที่ยี่สิบสองช่องสุดท้ายนะคะ เราจะโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ ควักธรรมดาที่หลักนี้นะคะ หลักที่สามก็คือเราควักธรรมดาไว้สามหลัก หนึ่ง สอง สามนะคะ เราก็ควักธรรมดาที่ช่องนี้เลยหลักนี้เลยนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ควักธรรมดามานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อค่ะ เชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบสามนะคะ แถวที่ยี่สิบสามเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ สามหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สามค่ะ สามหลักนะคะในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ จนครบแถวเลยนะคะ แถวที่ยี่สิบสามนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบแถวนะคะ แถวที่ยี่สิบสามโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป เราจะถักวนไปจนมาถึงช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่ยี่สิบสี่ มาดูตอนจบแถวที่ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็มาต่อแถวที่ยี่สิบสี่กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ